สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Double T K Fix นะครับ อ่า ก็ วันนี้เราก็เป็นเหมือนไงอะ คลิปพิเศษครับผม เราเห็นว่ามีคนแนะนำมา ชื่อคุณอะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้อ่านนะครับ คือจำไม่ได้เหมือนกันแต่ในคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์แนะนำมาครับผมว่าให้ลองใช้กระดองหมึกสิ อ่ะผมก็ไม่ผมก็ตอบผมก็ถามเข้าไปว่ามันต้องใช้ยังไงใช้กับกุ้งได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้ ผมก็ ไปศึกษาเลยครับ ว่ากระดองหมึกใช้ยังไงไง ต้องทำยังไงก่อนอะไรบ้าง เขาก็ใช้ได้กับกุ้งที่มันใหญ่ขึ้นหน่อย เพราะว่ามันจะชอบแทะเล่น และจะทำให้ได้แคลเซียมครับผมนี่ วันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วครับ กระดองหมึกครับผม แต่จริงๆมันใหญ่กว่านี้นะครับ จริงๆมันต้องสองท่อนเห็นไหมผมหั่น ผมหั่นครับผม ผมหั่น แล้ว ผมก็ไปหาวิธีมาว่ามันต้องทำยังไง ก่อนก่อนที่เราจะใช้มันต้องทำยังไงบ้าง เออมันถึงจะแบบว่าใช้ง่าย ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเอาไป ล้างน้ำครับผม ผมอ่านนะครับ อ่าไปไปดูกันครับวันนี้ เราล้างน้ำก่อนครับ ขั้นตอนแรกครับผม อ่า ครับผม นี่ครับ เราก็จะล้างน้ำนะครับ นี่ เห็นไหมกระดองหมึกจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่กระดองหมึกเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมกระดองปลาหมึกก็คือ เป็นกระดองปลาหมึกของหมึกกระดองครับผม หรือเรียกยังว่า หมึกดอง ที่เขาใช้ย่างกินกันครับผม ผมของโปรดเลย อ่าเขาให้ไปล้างน้ำก่อนครับตอนแรกเลย ผมก็จะล้างน้ำเห็นไหม นี่เนื้อมันจะไม่โบนะ มันจะมีข้างในแทะได้อะไรได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรของปลาหมึกอะ ของหมึกดอง เพราะว่าหมึกดองมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้นะ ล้างน้ำก่อน ขั้นตอนแรกเลยล้างน้ำก่อน ล้างน้ำอ่ะ โอเค ไอ้พวกนี้ทิ้งไปเลย เศษๆครับผม ครับผมล้างน้ำให้สะอาดครับผม อ่า เห็นไหม เขาก็จะได้ ล้างเฉยๆอ่ะไม่รู้ล้างทำไมเขาบอกงี้ อ่าเราก็มาต้มครับ ผมใช้วิธีการต้มของผมก็คือต้มในหม้อหุงข้าวครับผมมันง่ายดี นี่ ครับนี่ อ่า ต้มในหม้อหุงข้าวครับ ผมถ้าหม้อเป็นหม้อหุงข้าวผมใช้ประมาณ ผมใส่น้ำเยอะด้วย จะใช้ประมาณ ถ้าเป็นในหม้อหุงข้าวผมใช้ประมาณยี่สิบนาทีครับให้มันเดือดก็เอาขึ้นได้เลยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอยี่สิบนาทีแล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไงครับ อ่าแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับว่าเนี่ยครับผ่านไปผมจะบอกอย่างคือมันไม่ใช่แค่สิบนาทีครับมันนานกว่านั้นอ่าถ้าเป็นหม้อหุงข้าวนะถ้าเป็นอย่างอื่นผมไม่รู้มันนานคือประมาณเดือดอะให้มันเดือดให้มันเดือดที่สุดแล้วค่อยเอามันขึ้นมาครับผม อ่าแล้วเราก็จะมาดูกันครับว่านี่เห็นไหมมาดูนี้อ่า โอเคครับ พยายามอย่าหมุนหมุนกล้องบ่อยนะครับเขาเตือนมาว่าเขาปวดหัวครับผม ทาง YouTube ไอ้ทางคนดูครับ บอกช่างกล้องนะครับผม อ่านี่ ก็คือเราจะหั่นครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะหั่นครับ หั่นเต๋านะครับหั่นเต๋าก็ได้ หั่นเต๋า ผมก็มีวิชาการทำอาหารไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม จะพยายามครับ โอ้ยร้อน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 ครับผม ร้อนมากครับพยายามหั่นเต๋าครับผมหั่นได้ตามใจชอบครับจะเล็กแค่ไหนก็หั่น ไปประมาณนั้นนะครับ อือหือมันค่อนข้างที่จะ ยากครับ อือหือ แนะนำให้หามีดคมๆนะครับผมมีดมันใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเอามีดใหม่ครับ ครับผม อือหือ ค่อนข้างที่จะหั่นยากมากครับผมนี่หั่นได้แล้วนี่ เป็นอย่างนี้อ่า อ่า อ่า จะเป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหม ผมก็จะหั่นครึ่งอีกที อ่า เป็นเต๋า ให้มันสวยงาม อันนี้ก็หั่นอย่างนี้ก่อนดีกว่า อืมนะ อืม นี่คือหั่นพร้อมใช้นะครับผม อืม มันจะไม่เน่าครับผมถ้าอยู่ในน้ำ อย่าอย่า มันจะไม่เน่าครับ เขาบอกกันมานะครับถ้ามันอยู่ในน้ำมันจะไม่เน่า แล้วเราก็ ถ้วยเดี๋ยวผมไปเอาถ้วยแล้วครับผม นี่ครับ เราก็จะไปล้างอีกรอบ ไป ไปล้างอีกรอบครับผม ทีนี้เราก็จะล้างเอาพวกเศษๆออกครับ ให้เหลือแค่นี้เลย คัดเลยครับ ให้เหลือแค่นี้ เอาพวกนี้ อันนี้ออกเลย อันนี้เอาออกให้หมด เอาแค่ให้มันเหลือแค่เนี่ยครับ อันไหนที่มันเป็นกัก ตะกอนเอาออกให้หมดนี่ตะกอนเห็นไหม เอาออกให้หมด เอาเหลือแค่นี้ อันไหนเสร็จแล้วก็แยกก็ได้ครับผม จะได้ไม่งงครับ พวกตะกงตะกอน เอาแค่เปลือก เอาแค่ด้านใน บางสิ่งบางอย่างกุ้งมันแทะไม่ได้แล้วครับ ถ้ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไร ผมก็เอาไม่ออก ผมก็เบื่อหน่ายนะ ครับผมนี่ ออกได้เท่าที่เอาออกได้ แล้วก็จะเลือก คัด อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอา อย่างนี้ ไม่ดีไม่เป็นไร แค่นี้ ราคาไม่แพงครับผม ผมซื้อมาก็ ระบุราคาไม่ได้นะครับผม ลองไปหาดูนะครับ หมึก เขาเรียกกระดองหมึก ราคาก็บอกไม่ได้ครับผม มันบางที ก็ นะครับ <laughs> ต้องไปหาดูครับผม อันนี้พูดถึงแล้วก็เอาดีกว่าครับผม ผมงกครับผม ค่อนข้างงก อะไรที่ เก็บไว้ได้ก็เก็บไว้ก่อนครับผม ดีกว่าไม่มีหาเลยครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะ นี่ อืม แต่ยังไม่ต้มครับผม ไปไปครับ ให้ช่างกล้องถือไปแล้วก็ไปตั้งถ่ายตรงนี้ครับ จะแนวนอนแนวตั้งเอาแบบทีเดียวนะครับผม อย่าสับไปสับมาครับผม เดี๋ยวคนดูงงครับ นะครับนี่ครับ อ่าตั้งกล้องถือมาเลยครับผม ครับเราก็จะย้ายหม้อหุงข้าวนะครับ ทีนี้ครับผม น้ำที่เรา ต้มเมื่อกี้นะครับทิ้งไปเลยครับผม น้ำที่เราต้มเมื่อกี้ทิ้งไปเลย เราจะเริ่มใช้น้ำใหม่ครับครับผม จะเริ่มใช้น้ำใหม่ อ่า นี่ครับเราจะเริ่มใช้น้ำใหม่นะครับง่ายๆครับก่อนที่เราทำน้ำใหม่ครับ เราก็นี่ดูนี่นี่เห็นนะ เกลือครับผม ใส่ประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะประมาณช้อนชา ใส่ไปเลย ช้อนชากว่าๆอ่ะกว่าๆใส่ไป สำหรับน้ำก็คือ ไงอ่ะ ถ้าในหม้อหุงข้าวก็ตวงดูประมาณนี้ครับผม เห็นไหม ผมก็พูดไม่ถูกว่ะงงเหมือนกันไม่เคยหุงข้าว อ่าเราก็ใส่นี่ไป น้ำก็คือเรากล่าวเองอะว่า เราใช้ เราใช้หมึกดองอะประมาณไหน แล้ว น้ำปริมาณไหนสำหรับหมึกดองที่เราจะ เอามาต้มเนี่ยครับอ่า เราก็ใส่เกลือประมาณนั้น ก็ผมน้ำประมาณเนี้ยก็ใส่เกลือประมาณเนี้ยอ่าถ้าใครจะใช้ประมาณไหนก็ใช้น้ำเยอะประมาณไหนก็เพิ่มเกลือไปแล้วกัน อ่าครับผมแล้วเดี๋ยวเรามันเดือดครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีครับผมว่า มันจะทำไงต่อครับผมไป อ่าครับผมแล้วมันก็เดือดแล้วนะครับนี่ เดือดเรียบร้อยแล้วเรามาสังเกตนะครับสังเกตใกล้ๆเลยเดี๋ยวปิดก่อน เห็นไหม มันจะจมหมดแล้วเห็นไหม มันจะจมหมดเลย สังเกตไหมมันจมหมดแล้วเนี่ยเห็นนะจมหมดทุกอัน เราก็แค่เอามาใส่น้ำ ธรรมดาครับผม เอามาใส่น้ำธรรมดาเลย ใส่น้ำธรรมดาให้หมดอืม นี่เขาเรียกว่าดองหมึกนะครับ อย่าไปสั่งผิดนะครับว่าดองหมึกครับผมดองหมึกดองหมึกไม่ใช่ครับดองหมึกครับผม ดองหมึกไม่มีนะครับผม นี่ครับกระดองหมึกครับผมสั่งนี้ดีกว่าเอาชัวร์ครับไม่ใช่กระดองหมึกนะครับกระดองหมึกครับผม นี่ครับ คือง่ายๆถ้าสุภาพก็ไม่ใช่อวัยวะไม่ใช่อวัยวะเพศปลาหมึกครับเป็นกระดองหมึกครับผม กระดองก็คือเป็นเหมือน เปลือกหมึกครับ ครับมันให้แคลเซียมที่สูงมากอ่าเราได้แล้วเห็นไหมอย่างนี้มันจะจมน้ำหมดเลยสังเกตไหมอ่าเห็นไหมอ่าถ้าถ้าอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะจมน้ำหมดเลยครับผมไปเราไปดูกันว่าเราจะล้างน้ำมัน ยังไงดีเห็นไหม ครับผม นี่ เราจะล้างน้ำครับผมนี่ อีกครั้ง ล้างเรื่อยๆล้างเอาแบบขี้ตะกอนออกครับพวกเศษๆพวกอะไร ออกให้หมดเห็นไหม สำหรับผมผมว่า ผมจะแช่ฟิตครับผม แล้วถึงเวลาที่ต้องใช้ค่อยเอาออกมาใช้ครับผม ผมไม่รู้ว่าใครจะคิดไงนะครับผม แต่ผมว่าแช่ฟิตไว้ครับ ยังไงมันก็สุดแล้วครับผมนี่ครับ ผมก็จะ นี่ เสด็จครับ ใส่ถุงครับผมถุงแกง ครับผมแช่ฟิตไว้ครับผมนี่ครับเห็นไหม ดูดีๆก็เหมือน ยอดมะพร้าวครับนี่ อ่าซูมมายันนี่ครับผม อ่านี่ มันก็จะมีทั้งอาหารคนทั้งอาหารกุ้งครับผมนี่ ผมก็จะมีกุ้งแช่แข็งที่เขาแนะนำมา ว่าให้ลองให้กุ้งแช่แข็งกิน สำหรับกุ้งหนึ่งนิ้ว กุ้งฝอยอะครับผมมาแช่แข็งอันนี้ก็หนอนแดงครับผมสำหรับลมเดิน ครับนี่เราก็มี สำหรับผู้แนะนำมาทางคอมเมนต์ใหม่ครับผม กระดองหมึกครับมา โอ้นี่เราแช่แข็งเรียบร้อยครับพรุ่งนี้เราจะมาลองใช้กันนับเป็นวีคเลยครับว่ามันจะทำให้ลอกไวขึ้นจริงหรือเปล่าครับผม ครับผม วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับผมผู้ที่ให้คำปรึกษาครับผมผู้ที่มาคอมเมนต์ติชมครับผมแล้วก็ฝากกดฝากอีกครั้งนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามครับผมครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แนะนำนิดนึงครับผมวันนี้เราก็ลากันไปครับขอบคุณครับผม